เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Let's School นะครับใน part ที่สิบแล้วนะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับผม part ที่แล้วลงช้าด้วยก็นิดนึงนะนิดนึงนิดนึงนิดนึงลงช้านิดเดียวเอง นะครับนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ว่ากันเนาะโอเคใน part นี้ฮะผมวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วว่าผมจะทำอะไรเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่พูดมากแล้วก็ยืดเยื้อคลิปมันฮะเพราะฉะนั้นแบบ คือตอนตัดมันมันงงไง <laughs> ตอนตัดมันก็ไม่รู้ไงว่าจะทำอะไร เอาอะไรเก็บอะไรไม่เก็บอะไรเงี้ยเออมันงงนะตรงนั้น เพราะงั้นเดี๋ยว part นี้ผมมีแผนมาละผม ผมคิดว่าผมจะเล่นตามแผนที่ผมวางไว้นะครับก็ในวันนี้ฮะเดี๋ยวเรามาอันดับแรกเลยก็คือการแก้ไขพื้นที่จักรยานครับพื้นที่จักรยานของเราเนี่ยเอ่อมีเกินฮะมีเกินมีเกินไปมีมากเกินไปพื้นที่เยอะเกินไปนะครับแล้วก็ จำนวนการใช้งานของนักเรียนเนี่ย มีแค่นี้เองฮะแต่ว่าเราจัดการจอดไปตั้งสองร้อยแปดสิบแปดซึ่งมันขนาดมันก็เท่าๆกันเพราะฉะนั้นเราเดี๋ยว เราจะมาลดขนาดพื้นที่ฮะของ เจ้าจักรยาน ไปทีละส่วนฮะทีละส่วน อ่าลดตรงนี้ไปปึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มฮะ อ่าเงี้ยมันเกินใช่ไหม มันเกินโอเค เนี่ยเราก็แก้ไข เรียบร้อยฮะแล้วก็เสร็จแล้วพื้นที่ จอดจักรยานฮะแต่ว่า ค่าตกแต่งของเรามันไม่สวยใช่ไหมมันสวยไม่พอใช่ไหมตอนนี้มีหนึ่งร้อยเก้าสิบสองทับหกสิบหกใช่ไหม ก็คือพื้นที่มันมันมันเยอะเกินไป นะครับพื้นที่มันเยอะเกินไป งั้นผมจะลบ ที่จอด เพิ่มไปอีกนะฮะลบไปแค่แค่นี้พอฮะแค่นี้พอแล้วก็จะมาเพิ่มในส่วนของการตกแต่งฮะของตกแต่งมันก็มีน้อยอะนะของตกแต่งเดี๋ยว เอาเป็น รั้วแบบนี้ก่อนนะครับ ตีมาตีมาให้รู้ว่านี่คือเขตจอดจักรยานตรงนี้คือเขตอ่าที่ไว้ นั่งพักนะครับนั่งพักนั่ง นั่งคุยเล่นกันนะครับตรงนี้อ่าฮะ นี่สวยงาม แล้วก็มี ตู้ของกินฮะตู้ของกิน ทั้งสองฝั่ง ทำให้ดูดีนะครับทำให้ดูดีแล้วก็นี่ฮะ ขาดไม่ได้เลยกล่องจดหมายรักของเรานี่ กล่องจดหมายรัก รูปปั้นนกฮูกหนึ่งตัวเรียบร้อยครับแค่นี้ฮะ พื้นที่จอดจักรยานของเราก็จะสวยงามขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้นะ เออดูสวยงามขึ้นมาทันทีในด้านขวาของจอตอนนี้นะครับทุกคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่ามันมีอะไร บางอย่างกำลังสร้างขึ้นอยู่นั่นเองนะครับก็คือ ห้องสมุดฮะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องสมุดนะครับ เอาไว้สำหรับนักเรียน มนุษยศาสตร์นะครับ มาเรียนกันในนี้นะครับ เพื่อลดการใช้ห้องเรียนภายในอาคารนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเยอะมากครับกับการห้องเรียนไม่พอ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะสร้างตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับ อ่า และอย่างที่สองที่จะทำก็คือห้อง Management ฮะ ผมได้ทำการวิจัยใหม่และหมดแล้วนะครับ ห้อง Management อ่า นี่ห้อง Management เป็นการยกระดับฮะ ก็จะมีโต๊ะเจ้าหน้าที่อะไรมากมาย เกิดขึ้นมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะว่ามีอะไรที่ใหม่บ้างนะครับ เริ่มต้นที่ห้องนี้เลย ห้องนี้เป็นห้องของใครไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของใหม่มาเพียบเลยนะครับ สิ่งที่ต้องมีฮะคือโต๊ะเจ้าหน้าที่ครับ โต๊ะสำนักงานระดับ high-end ถ้าผมลบตรงนี้ออก เขาต้องการโต๊ะเจ้าหน้าที่ และถ้าเราเอาโต๊ะ high-end มาตั้ง โอเค เพราะฉะนั้นแล้ว นี่ฮะ โต๊ะเจ้าหน้าที่เรา อยู่นี่เลย เขาก็ยังไม่แก้เนาะ สิ่งของจมในกำแพง เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมยังไม่แก้ แล้วก็ตรงนี้ฮะ สิ่งของตรงนี้มันดูแบบว่า เอ่อ เก่าๆใช่ไหม เราก็ลบ ลบทิ้งไปฮะ โทรศัพท์ก็ลบไปฮะ เพราะเรามี เพราะเรามีอะไรฮะ เรามีเครื่องปริ้นฮะ ไม่ใช่ เรามีโทรเลข โทรเลข เครื่องที่ทันสมัยกว่า เออ โต๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่ เป็นไง แล้วก็มีเบาะฮะ โซฟา นี่ฮะ นี่สิห้อง management ของจริง โปสตรงโปสเตอร์ เดี๋ยวลบ ลบไปก่อน มันรกมากมาย ตู้เก็บเอกสารระดับ high-end เป็นไง อะไรอะไรก็ high-end ไปหมด นี่ฮะ high-end ไปเลย วาดคะแนนแนววิทยาเขต อะไรคือวาดคะแนน นี่ ตั้งไว้ฮะ เรามีของใหม่แล้วก็ใช้ใช้ไป โอ้โห ห้องแบบว่าดูดีบีออร่ามากเลยนะครับตอนนี้ ระดับ high-end เลยนะ เอ้ย ต้นไม้ไว้ตรงนี้ ขอหมดแล้วฮะ แค่นี้ ไม่มีอะไรแล้ว ที่เหลือก็ตกแต่ง โอเคฮะ ตอนนี้เราจัดการห้องใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ไม่รู้มันเพิ่มอะไรนะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นถึงความแตกต่างของมันเลย ไม่รู้มันช่วยอะไร หรืออาจจะไม่ช่วยเลยก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้อาจารย์ใหญ่ผอ.เราแบบว่าไมเกรนกำลังกำเริ่มกำเริบนะฮะ กำเริบอยู่ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องรอให้เขาไปอบรมให้เสร็จนะครับ แล้วค่อยน่าจะดีขึ้นแหละนะฮะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรต่อไป เดี๋ยวเอาไว้อนาคตวางแผนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ เป็นเรื่องของอนาคต ส่วนตรงนี้ พื้นที่สกปรกมาก ทางเดินมันไม่ควรมีขยะสิ ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องจัดการเด็กๆสักหน่อยแล้ว ไปครับเดี๋ยวเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอเคฮะตอนนี้ อาคารนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว มันต้องสร้างต่อไปมันต้องสร้างชั้นที่สอง ผมเลือกเป็นอะไรวะยุโรปไม้เหรอ ผมเลือกเป็นนี้วะ <laughs> จำไม่ได้ละน่าจะอันนี้ ผมน่าจะเลือกเป็นอันนี้โอเคอันนี้แหละชัวร์ เพราะว่าเอ่อห้อง ห้องสมุดของเรานะครับมันต้องใช้สองชั้น เป็นหลักนะครับนี่เสร็จแล้วจะสร้างให้ดู นะครับมันต้องใช้สองชั้นนี่ นี่ฮะ ต้องใช้สองชั้น คือด้านหลังก็จะทะลุ ทะลุไปเลย มุมนี้ก็ไม่สามารถลบได้ <laughs> มาครับทุกคนเดี๋ยวผมมาสร้างห้องสภานักเรียนก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้นักเรียนต้องการนะเรียกร้อง ต้องการห้องสภานักเรียน เราก็จะจัดให้ เอานี้ไปเลย ห้องสภานักเรียน เดี๋ยวใช้เป็นประตูบานใหญ่นะแล้วก็สิ่งของฮะสิ่งของต้องการโต๊ะผู้ช่วยโต๊ะผู้ช่วยหนึ่งตัวต้องการโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์โทรศัพท์ใช้แบบ high-end ไปเลยข้างๆนี้แล้วก็โต๊ะสำนักงานนะครับนี้หนึ่งตัวตู้เก็บเอกสารเอาแบบ high-end ไปเลยนะผมไม่รู้ว่าอันนี้ใช้งานยังไงแต่ว่าลอง ลองทำไปก่อนนะถุงนอนมีถุงนอนด้วยเหรอ เอาไว้นอนกันในนี้ใช่ไหม ได้เลย เดี๋ยวทำให้ทำให้นี่บอร์ดบนถุงนอนกระดงกระดานเป็น เขาเรียกว่าอัลบั้มรูปของนักเรียนในห้อง ในโรงเรียนนี้นะครับตู้เก็บของโลหะตู้เก็บวัสดุตกแต่งให้มันสวยงามนิดนึงนี่ให้มันดูแบบว่าอะไรก็ไปดูนะในห้องในห้องห้องนี้โต๊ะคอมพิวเตอร์นี่โต๊ะคอมพิวเตอร์ประตูและหน้าต่างเกิดแผ่นดินไหวอะไรคือแอปพลิเคชันโอ้เรามีสภานักเรียนด้วยแฮะเราต้องไปเราต้องไปเยียวยาจิตใจทุกคนเยียวยาจิตใจเราจะไปเยียวยาจิตใจให้นะนักเรียนทุกคนใจเย็นๆตีแด ห้าจุดเจ็ด เลกเตอร์เกิดแผ่นดินไหวตรงนี้โอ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 ้ใจเย็นใจเย็นนักเรียนใจเย็นอยู่ในความสงบนะเดี๋ยวผอ.จะเยียวยารักษาแผลใจให้นะหายยัง หายยัง ยัง ยังอยู่โอ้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 รักษาแผลใจให้นะนี่แน่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เหวอเลยนักเรียนบอกเหวอ เรียบร้อยครับ เงินทุนโรงเรียนบวกมา เจ็ดพันแปดร้อย เราควรฝึกซ้อมนักเรียนนะครับตอนนี้เขาบอกคุณควรฝึกซ้อมนักเรียนเอาแล้วมันมันสกปรกอะสกปรกได้ไงเรามี robot ตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยมันสกปรกอีกแล้วไม่ต้องสร้าง robot เต็มไปหมด อพยพแผ่นดินไหวงั้นเหรอฝึกซ้อมรับมือกับแผ่นดินไหว สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือผมกำลังสร้างหอศิลป์อยู่นะครับเพื่อ อ่าแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน ที่ต้องการห้องใช้ห้องศิลปะนะครับตอนนี้ นักเรียนต้องการใช้ห้องศิลปะศิลปิก็มาศิลปะเพียบเลยแต่ว่าผมไม่มีให้ตอนนี้ผมยังไม่มีให้เลยผมก็เลยต้องสร้างแบบนี้มาก่อนนะครับให้กับ นักเรียนของเรา ผมไม่ได้ทอดทิ้งนักเรียนนะผมไม่ได้ละเลยนักเรียนนะแต่ผมผมกำลังช่วยเขาอยู่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะทำก็คือ เอ่อห้องนี้ห้องห้องอันนี้ครับผมผมลองสร้างดูแล้วมันเป็นห้องแบบว่า art gallery อ่ะ นะครับมันมันจะแบบว่าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีไม่จำเป็นต้องแบบคือมันมันเป็นทางเข้าออกอ่ะคือมันมันควรอยู่แบบยังไงเขาเรียกว่าอะไรควรอยู่อย่างเงี้ยอยู่แบบมุมห้องอะไรสักสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าผมจะสร้างเจ้า สิ่งนี้ไว้ไว้ตรงนี้นะครับเงินทุนไม่เพียงพอผมต้องสร้างเท่าไหร่วะเนี่ยสร้าง ห้าพัน มาเงินทุนเรามาแล้วเอาเลย สามหมื่น ด่านแรกเนี่ยห้องเขาเป็นอย่างเงี้ยครับผมก็จะสร้างไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ให้นักเรียนมาเรียนกันในนี้นะครับสร้างได้อย่างเดียวนะสำหรับอันนี้ความยาวนี่ไม่รู้ผมมันมันยาวเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองลองหาอะไรมาเทียบดูประมาณสิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้จะสร้างวะโถเอ้ยประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดคูณคูณเท่าไหร่ไม่รู้มองไม่เห็น
ผ่านมาจะปีนึงแล้วนะครับผมก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการบริหารโรงเรียนนี้ได้เลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับแต้มของเราไม่พอในการสร้างชั้นที่สี่ตรงนี้นะครับอันนี้เราเสร็จแล้วนะครับอันนี้เราเสร็จแล้วแต่ว่าอันนี้แกลเลอรี่อันนี้เรามีงบไม่พองบศึกษาไม่พอนะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะมาจัดการระบบระเบียบการเรียนใหม่นะครับซึ่งนโยบายการสอนเดี๋ยวผมจะลบไปให้หมดลบไปให้หมดลบไปให้หมดก่อนนะครับลบไปเลยลบไปก่อนโดยตึกแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราทำเหมือนเดิมนะก็คือให้เป็นอันนี้ก่อนนะครับเป็นศิลป์มนุษย์นะมนุษยศาสตร์แล้วก็อะไรนะวิทยาศาสตร์หมู่บ้านอะไรหมู่บ้านหุบเขาเขียวขจีโอเคไปครับปีที่หนึ่งก็อยู่ห้องหนึ่งปีสองอยู่ห้องสองปีสองห้องหนึ่งแล้วก็ปีที่สามห้องหนึ่งเราคือเราสามารถ ลบนักเรียนออกได้นะครับเราสามารถแบบว่านักเรียนออกได้ก็คือนี่เราก็ลบอ๋อมันลบแบบลบรื้อถอนเลยเนาะ <laughs> อันนี้ผมขอเปลี่ยนรูปแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนรูปนิดนึงโอเคครับตอนนี้เราก็ได้หน้าตาของชั้นเรียนมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่ครับสี่ สี่ห้องบนนี้ครับสี่ห้องบนนี้คือ นักเรียนที่เรียนกับมนุษยศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับโดยโดยผมจะจัดเป็นอย่างละครึ่งนะให้มาเป็นอย่างละครึ่งก็คืออันนี้ฮะ ครึ่งครึ่งอ่าสองห้องนี้คือเรียนอย่างละครึ่งส่วนนี้ฮะเรียนวิทย์มากกว่ามนุษยศาสตร์เราก็จะเอามนุษยศาสตร์เรียนมากกว่าวิทย์นะมันก็จะเป็นแบ่งครึ่งแล้ว ทีนี้นะครับเราก็จะหมดปัญหาเรื่องการเรียนมนุษยศาสตร์มากเกินไปการเรียนวิทย์มากเกินไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ส่วนนี้ฮะก็เป็นศิลปะกับกีฬาฮะอย่างละครึ่งแบ่งอย่างละครึ่งไปนะครับ อันนี้ก็เป็นมนุษยศาสตร์กับกีฬาครึ่งนึงอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์กับกีฬาอีกครึ่งนึงนะครับ ก็ทั้งหมดก็คือวิทยาศาสตร์กับ อ่าวิทยาศาสตร์กับมนุษยศาสตร์อย่างละครึ่งแล้วก็ กีฬากับศิลปะอย่างละครึ่งนะครับ ส่วนนี้ฮะก็ เป็นศิลปะกับกีฬาฮะแต่ว่ากีฬามากกว่าศิลปะ ก็เดี๋ยวรอบสมัครต่อไปก็เดี๋ยวหาศิลปะมากกว่า กีฬานะครับ ศิลปะมากกว่ากีฬา ก็อาจจะมันก็มีแหละครับ แต่ว่ามันเป็นศิลปะที่ศิลปะกินไปทางอื่นมากกว่า ตอนนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องขาดสนามเบสบอลกับ สตูดิโอนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสร้างให้แล้วกันสตูดิโอนะครับ ห้องสตูดิโอใช่ไหม ไว้ตรงนี้เลย นะครับ เรา ละเลยปล่อยปละละเลย เรื่องการเรียนมาบ้างพอแล้วนะครับ เราเรามาให้นักเรียนบ้างนะครับ ห้องสตูดิโอสตูดิโออะไรวะ ห้องสตูดิโอศิลปะ นะครับ ห้องศิลปะศิลปะสตูดิโอศิลปะนี่เลย วาดไปเลยครับแปดคูณสิบ อือฮึประตูสองบานประตูสองบานแล้วก็มีเป็นกระดานโปรเจคเตอร์นี่เลยเบิ่มเทิมแล้วก็มีที่นั่งใช่ไหม ขาตั้งทั่วไป นักเรียนหนึ่งนักเรียนบวกหนึ่งเราควรเว้นที่ไว้ไหมรูปปั้น รูปปั้นอะไรก็ได้ โอเคขอโทษทีที่ผมลบ เสียตังค์ฟรีไหมเนี่ยเออเสียตังค์ฟรีไปเลยเหมือนจะเสียตังค์ฟรีไปนะเรียนได้กี่คนแล้วเนี่ยเรียนได้สิบสองเราจะไม่ตั้งโต๊ะเรียนขวางประตูนะครับเพราะมันไม่ดีเพราะว่าดูสวยเชียนี่เป็นไงเรียนอย่างแน่นบอกเลยเรียนอย่างแน่นอ่ะแล้วก็มีอะไร มี ของตกแต่งก็ใส่ใส่ไปให้หมดนะครับมีอะไรก็ใส่ใส่ไปให้หมดนี่เด็กหลังห้องก็จะแบบ อึดอัดนิดนึงนะอึดอัดนิดนึงเรียนอยู่หลังห้องเนี่ยหน้าห้องขยับหน่อยก็ได้อะข้างหน้าไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วผมเบื่อมากที่ต้องมานั่งคลิกมันมันมีระบบแบบว่าคลิกทีเดียวหรือยังแบบว่าเลือกอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่มี โถเอ้ยหน้าต่างอู้สวยมากแสงไฟเป็นไฟดีๆเลยผมต้องมามองเลฟเลฟ เลฟการวางไฟก่อนว่า ต้องวางไฟยังไงวะเอออย่างนี้ ส่วนแอร์ก็ แอร์ติดกับกระจกฝั่งนี้โอเคแอร์แอร์ตรงนี้สุขอนามัยก็เดี๋ยวปัดกวาดเช็ดถูกันเอาเองเด้อนักเรียนนี่ไม้กวาดอยู่นี่ถังขยะ ถังขยะก็ อยู่นี่ อ่า มาทิ้งกันด้วยนะโอเคแอร์ไฟรักษาความปลอดภัยกล้องสักตัวหนึ่งในห้องเรียนตัวเดียวพอแล้ว โอเคไปหลังห้องแบบนี้เลยก็ประมาณนี้แล้วกันห้องเรียนห้องนี้โอเคเรามีให้แล้วได้แค่สองคาบนะไอ้คาบนี้ก็ไปแล้วก็อดใช้เออใช้ไปสิทำไมไม่ใช้ล่ะส่วนสนามเบสบอลนี่เดี๋ยวต้องต้องรออ่ะต้องรอเพราะว่าผมไม่มีงบแล้วตอนนี้ ผม จนมากๆเลย สนามเบสบอลเงินทุนไม่เพียงพอก็ไม่สามารถกดกดดูได้ <laughs> ไม่กอดชีวิตทั้งหน้าอนาถแท้ก็เดี๋ยวยังไง อี พี นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอาจจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วหรือเปล่าเพราะว่า มันมันมีการอัปเดตอะไรมาใหม่เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเล่นเร็วเกินไปแล้วตามไม่ทัน แบบว่าประมาณว่า บ้านะบ้าเงินอยากอยากได้เงินเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็ รับสมัครนักเรียนมามั่วซั่วๆจนทำให้ระบบการจัดการของเรามันเละเทะไปนะครับแทนที่จะจัดการอย่างเป็นระบบระเบียบ ก็เดี๋ยว ซีซั่นสองอาจจะมีแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีการวางแผนให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้ไปนะครับ ส่วนซีซั่นนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ซีซั่นสองครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม